ชีวิตที่ผ่านมาคือครูชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาสค่ะทุกคน ชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงาน หรือเรื่องความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ที่ ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความที่เราทำสำเร็จหรือทำไม่สำเร็จ ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ นั่นคือครูที่มาสอนเราให้เราได้ดูว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นแบบนี้ เราควรที่จะทำแบบนี้แล้วดีไม่ดียังไง นั่นเข้ามาสอนเราได้ดีมากๆ นั่นคือครู แต่ชีวิตที่เราเหลืออยู่นะคะ นั่นคือโอกาสที่เราสามารถเลือกชีวิตใหม่ เลือกสิ่งใหม่ๆ เลือกทำใหม่ๆ เลือกคบคนใหม่ๆ หรือเจอคนใหม่ๆ คำว่าคบคนใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนอย่างเดียวเนาะ เพื่อนใหม่ คนกัลยาณมิตรใหม่ๆ หรือสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะ ก็ได้พบเจอแต่สิ่งใหม่ๆค่ะ ก็คือให้โอกาสตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วทุกคนจะมีความสุขนะคะ